คุณทอมครับจะมีคำถามจะถามคุณทอมหน่อยครับ
ครับ ถามอะไรถามมาเลยครับน้องเจมส์
คือวันก่อนนะครับ
ครับ
จำดูละครกับแม่
อ่ะ
แล้วก็มีคนนิสัยไม่ดีชอบพูดจาไม่ดีชอบหาเรื่องทั่วไปเลยครับ
ครับผม ครับแล้วยังไงครับ
ผมเลยถามคุณแม่ครับ
ครับ
คุณแม่เลยบอกว่าให้เป็นการบ้านว่ากิริยาแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรครับ
อ๋อคนที่แบบพูดจาไม่ดีชอบหาเรื่องชอบว่าชาวบ้านต่างๆนานา
ครับ
นะครับใครทำตัวแบบนี้นะฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับที่ชอบดูละครในละครแต่ละเรื่องจะมีตัวละครแบบนี้เราอย่าทำตามนะครับนั่นคือแบบอย่างที่ไม่ดีถึงเวลาที่ทีมกอไก่ต้องมาช่วยน้องเจมส์ทำการบ้านที่คุณแม่ฝากมาครับคนที่ชอบพูดจาว่าคนอื่นแบบนี้พูดจาไม่ดีแบบนี้เนี่ยนะครับตรงกับสำนวนอะไร
ระหว่างปากคอเราะร้ายหรือปากคอเราะรายครับ
15 วินาทีจับเวลา
จับเวลา
เพราะว่าลาย
ลายเพราะว่าลาย
เพราะลาย มันจะเป็น
หรือว่าจำไม่เป็น
เพราะลายเป็นรอยลาย
5 4 3 2 1หมดเวลาครับ
อย่าบอก ข้อ2 ครับ
ข้อสอง
ข้อ 2 ปากคอเราะรายทำไมถึงเลือกตอบข้อ 2 ครับ
เพราะถ้าเกิดคำว่าร้ายมันหมายถึงร้ายกาจมันอาจจะใช้แบบอย่างอื่นแต่ถ้าเกิดลายมันยังไงชอบกลนะครับ
รายมันดูยังไงชอบกลก็เลยตอบ เพราะมันดูยังไงชอบกล
ใช่ เผื่อถ้าตอบเขาว่าร้ายผิด ก็เสียเปล่า
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับข้อนี้
70% ครับ
70% 70 นี่คือมั่นใจหรือไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจ 70 อีก 30 เหลือไว้ทำไมอ่ะ
30 เผื่อไว้เผื่อไม่ถูก
ก็ไม่มั่นใจ
อ๋อเผื่อไม่ถูกนะครับแล้วฮอนกฮูกล่ะครับถ้าฮอนกฮูกตอบฮอนกฮูกจะตอบว่า
ข้อหนึ่งครับ
ข้อ 1 ปากคอเราะร้ายทำไมจะเลือกข้อ 1 ครับ
เพราะคนที่พูดไม่ดีมักจะเป็นคนร้ายครับ
อ๋อเพราะคนพูดไม่ดีชอบหาเรื่องมักจะเป็นคนร้าย ดูน่าสนใจเอ๊ะแล้วข้อนี้จะเป็นปากคอเราะร้ายหรือปากคอเราะรายเมื่อสักครู่นี้ทีมกอไก่เลือกหมายเลข1ถ้าตอบถูกคะแนนนี้เป็นของทีมกอไก่ แต่สมมุติว่าถ้าทีมกอไก่ตอบผิดคะแนนตกเป็นของทีมฮอนกฮูกเลยนะครับข้อนี้นะครับมาลุ้นกัน คนที่พูดจาไม่ดีชอบพูดจาหาเรื่องไม่เลือกหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เรียกว่าอะไรทีมกอไก่ตอบว่าปากคอเราะรายเด็ดหรือไม่เด็ดครับอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดหรือไม่เด็ด และข้อนี้เป็นคำตอบที่
เด็ดครั
เด็ดนะครับปากคอเราะรายนี่คือสำนวนที่ถูกต้องนะครับคำว่าเราะรายเนี่ยนะครับแปลว่าชอบพูดจาหาเรื่องดังนั้นเราต้องใช้ว่าปากคอเราะรายถึงจะถูกต้องหลายครั้งเรามักจะพูดผิดเป็นปากคอเราะร้ายดูนะครับคำว่าเราะเราใช้รอเรือ บางคนก็ใช้ผิดเป็นปากคอเลาะร้ายก็มีนะครับผิดนะครับต้องใช้ว่าปากคอเราะรายนะครับถึงจะถูกต้อง